ว้าวสวัสดี
ว้า
เย้วันนี้เนี่ยเราจะพาเจ้าหมีกับเบนดี้เนี่ยมาเล่นสวนสนุกกันฮ่าฮ่าอยากเล่นกันมาพวกเรา ครั้งนี้เนี่ยเราจะเปิดตัวด้วยเขาวงกตซึ่งข้างล่างใต้น้ำเนี่ยมี Cartoon Mouse เพียบเลย ก็จะมาไล่เราในเขาวงกตแหละเออเราต้องเอาตัวรอดให้ได้
ฮะ Cartoon Mouse
ใช่
มีจริงเหรอเนี่ย
จริงๆสิอยู่ใต้น้ำเนี่ยเดี๋ยวมันจะมาไล่พวกเรานะเราต้องเตรียมความพร้อมไว้ก่อนเข้าใจไหมฮะ
ไหนอะไม่เห็นมีเลยไม่เห็นมีเลยนี่มันมีจริงๆเหรอ Cartoon Mouse เนี่ยไม่ใช่แกจูฉันนะ
จริงๆมันอยู่ใต้น้ำไม่เชื่อลงไปดูสิเจ้าหมีอ่ะ
แกก็ลงไปดูคนเดียวสินี่ไง
อ่ะบ้าบ้า
แกอีกตัวหนึ่งนี่ไง
เบนดี้ช่วยด้วยเบนดี้โอ้โห นี่มัน Cartoon Mouse เพียบเลยไม่นะถ้ามันออกจากน้ำเนี่ยมันจะกลายร่างเป็นอีกตัวหนึ่งเราต้องขึ้นไปก่อนเบนดี้เบนดี้ทำไมสีเหมือนกันเลย โอ้โหนี่เจ้าตัวดีไปไหนแล้วเนี่ยทำอะไรอ่ะ
อะไรแกฮะนี่ฉันก็รอแกขึ้นมาไง
แน่ จะผลักตกน้ำทำไมเนี่ยฮะ
ก็แกชอบโกหกฉันบอกว่ามันมี Cartoon Mouse ฉันไม่เชื่อแกหรอกฉันก็เลยให้แกลงไปดูไง
โอ้โหอะไรเนี่ยนี่เจ้าหมีเราต้องเล่นเขาวงกตฝั่งโน้นนะเห็นไหมนู่นน่ะเราต้องเข้าไปเออเราต้องหนี Cartoon Mouse เข้าใจไหมเอออะไรเนี่ย
โอ้ เข้าใจแล้วเข้าใจแล้วเย่เย่เย่ไปเราไปเล่นกันดีกว่าไป
เล่นไปคนเดียวเถอะไม่เล่นด้วยเรา อ๋อ
นี่ลงไปอีกรอบไป
โอ้โห นี่เองจะไปเล่นเขาวงกตใช่ไหมเนี่ยเขาจะเล่นกันแล้วนะฮะไม่อยากเล่นใช่ไหมเจ้าหมี
ฉันอยากไล่เตะแกมากกว่าไล่ตืบแกแล้วก็ให้แกวิ่งหนีอ่ะ
นี่ไม่ได้แล้วล่ะมันไม่ทันแล้วเพราะว่า Cartoon Mouse มันกำลังจะกลายร่างแล้วโผล่มาตรงสระน้ำนู่นแล้ว
Oh my God.
เอ๊ะเอ๊ะเราจะทำยังไงกันดีเนี่ยไอ้จะต้านรั้วไว้ไอ้จะต้านรั้วไว้อะอ่า
เงอ มันมาแล้วอะข้างหน้านั่นน่ะโอ้โหเยอะมากๆเลย
อ่ามันจะมาแล้วเดี๋ยวมันวิ่งมาแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอางี้ไหมเอางี้ไหม
มันจะวิ่งมาแล้วมันจะมาแล้ว
เอาเอาฉันตามไว้ให้ฉันจับรั้วไว้ให้ทุกคนนี่โอ้ยมันกระโดดมา <laughs> มันกระโดดมา
ไปไป ไป นี่จะดีเหรอ เราไปก่อนนะจะไม่ดีไปไปของต้านไว้อยู่เรา
เดี๋ยว เดี๋ยว
เราจะไม่ลืมนายเจ้าต่อตอปิโด
เดี๋ยวเว้ยมันกินฉันไปแล้ว
วิ่งหนีกันแล้วไป วิ่ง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 
รั้วพังแล้วทุกคน
ด้วยด้วย นี่เป็นนี่เจ้าต่อตอปิโดอุตส่าห์เสียสละให้พวกเรานะเข้าใจไหมเพราะฉะนั้นเราต้องเอาชีวิตรอดต่อไปเข้าใจไหมนี่เป็นนี่เป็นนี่ตามฉันมาแล้วตามฉันมาเร็ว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 อ่า
อ๋อมาแต่ไกลเลยนั่นไง
อ่า วิ่งแล้ววิ่งอ่า
นี่
ว้ายว้ายปีศาจปีศาจหัวลูกชิ้นว้ายอ่า
ฉันไม่ใช่ปีศาจนี่ฉันเองต่อตอร์ปิโดอะไรของแกเนี่ยฮะ
อ่ะ
เออ
อ่ะนี่ขึ้นอืดแล้วเหรอเนี่ยอ่าไม่ไม่จะทำบุญไปให้เดี๋ยวจะทำบุญไปให้ชอบกินอะไรฮะเอามาม่าไปก่อนแล้วกันนะอ่าอ่างบแค่นี้อะไร
แน่ ฉันยังไม่ตายดิพวกแกชิ่งหนีมาก่อนเลยนะไม่รอฉันเลยอะอะไรเนี่ยทั้งเบนดี้แล้วก็เจ้าหมีเลยนะเออ
เอ้า ก็แกเป็นผู้เสียสละไม่ใช่หรือไงฮะฉันต้องขอบคุณแกต่างหากที่แกเสียสละเข้าใจไหมแก
โอ้โห
ต้องทำหน้าที่เป็นผู้เสียสละที่ดีเข้าใจหรือเปล่าโดยการเป็นเหยื่อล่อให้มันซะ
แน่แกน่าจะเอาชีสเค้กให้มันกินนะเจ้า Cartoon Mouse อ่ะมันน่าจะหิวน่าดูเลยแล้วมันมาเป็นฝูงขนาดนั้นเนี่ยใครจะหนีรอดเนี่ยฮะเจ้าหมี
ก็ฉันกับเบนดี้อันนี้รอดก่อนไงส่วนแกยังไงก็ได้ตายไปก็ดีไม่เห็นเป็นไรเลยเข้าใจไหม
โอ้โหแน่ฉันว่านะเกมเนี้ยมันน่าจะยากกว่าเดิมนะเขาวงกตที่นี่เนี่ยฮะ
มันจะยากได้ยังไงฮะมันก็เป็นเขาวงกตหมดแหละต่างกันแค่ว่ามันเป็นหนูเท่านั้นเองเฮ้ยแต่หนูมันปีนได้หรือเปล่า
ใช่หนูมันปีนได้หรือเปล่าเนี่ยเบนดี้เป็นพวกกับมันหรือเปล่าเนี่ยหน้าตาคล้ายๆกันเลยนะเออ
ใช่ ถูกหน้าตาแกเหมือนหนูเลยเข้าใจไหมเนี่ยเนี่ยเนี่ยหน้าเนี่ยเป็น spy แน่เลยที่เจ้าต่อตอร์ปิโดที่มันมาหาพวกเราเจอเพราะว่าเจ้าเบนดี้หรือเปล่าเจ้าเบนดี้มันอาจจะเป็น
อะ
spy ก็ได้นะ
นี่ไม่น่าจะใช่นะแต่ว่านะเกมนี้เนี่ยเราต้องรอดให้ได้เอ้ย
เฮ้ย
เอ๊ะ
อะไรเป็นอะไร
ข้างหลังมันมาแล้วไปดีกว่านะ ก็ไปกันเร็วพวกเราเพจเร็วเบนดี้อะ
เพลแล้วมันมาแล้วมันมาแล้ว
มาเร็วเบนดี้ไปเร็วไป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 
ไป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 มันมาแล้วมา
ไปก่อนแล้วไปก่อนแล้วไม่
มันมาแล้วมันอยู่ข้างล่างแล้วมาวิ่งก่อนแล้ว
เดินมาเป็นขบวนพาเหรดเลยไปนะมาเร็วพวกเราเจอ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 เดี๋ยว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 หยุดก่อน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 
จะหยุดทำไมจะหยุดทำไมฮะ
เออ มันมันทางแยกอะซ้ายหรือขวาซ้ายหรือขวาทางไหนทางตันเนี่ย
เอาสักทางดีสักทางเอาสักทาง
แต่แต่แต่เดี๋ยวเดี๋ยวหัวก้อยหัวก้อยหัวก้อยขาวดำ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 
จะหัวจะก้อยอะไร
ไปแล้วไป
รอด้วยไม่รอด้วยรอด้วย
มาแล้วมาแล้วมาแล้วพวกเราพวกเราเร็วเร็วเร็วเออเออเออ เออ
นี่มันทางตันไม่ใช่หรือไงฮะ
ก็ทางตันละสิเอ็งเห็นว่ามันมีทางไปได้ไงอะฮะ
นี่แกจะย้อนฉันเหรอฮะเนี่ยเป็นเพราะแกต่างหากเนี่ยพาฉันมาอยู่ทางตันเนี่ยแกวิ่งนำมาแกเป็นคนเลือกทางภาษาอะไรฮะเป็นเพราะแกคนเดียวเลยแล้วฉันบอกให้แกให้ให้ให้แกให้แกกันมันไม่ใช่หรือไงแล้วทำไมแกปล่อยมันหลุดมาได้ยังไงฮะฮะนี่ทำไมทำไมแกไม่มีอะไรเลย
ไง นี่ นี่อีกอย่างอ่ะแกก็ต้องช่วยคิดไม่ใช่หรอทำไมต้องให้ฉันคิดคนเดียวเลยอ่ะแล้วจะตามฉันมากันทำไมเนี่ยฮะ
เอ้าก็แกอยาก เป็นผู้นำไม่ใช่ยังไงฉันก็ตามแกไงเนี่ยเป็นเพราะแกแหละแกพาฉันไปถึงทางตันมันก็จะลงคาพวกเราอะสิดูสินั่นน่ากลัวจะตายเข้าใจไหม
เดี๋ยวนะ มันต้องช่วยกันคิดนะมันต้องมีทางสิ
ทุบออกไปสิทุบออกไปสิทุบออกไปสิ
เดี๋ยว
เฮ้ย
ฮะ
เฮ้ยนี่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 ฉันเพิ่งคิดอะไรออกเมื่อกี้
เอ็งคิดทีไรเนี่ยมันล่มทุกทีเลยนะเจ้าหมี
เฮ้ยแต่ครั้งนี้นับรองได้ผลแน่นอนนี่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 ทำไมเราไม่ทาสีตัวเองให้กลายเป็นกำแพงไปเลยล่ะ
เออก็จริงนะเข้าท่าเหมือนกันเอ้ยทาสีเป็นกำแพงเร็วพวก Cartoon Mouse เนี่ยคงจะไม่รู้
ทาสีเป็นกำแพง
เอาเลยเอาเลยเอาเลย
เจอเจอเริ่มเบนดี้ก่อนเลยเป็นไงดูเบนดี้เบนดี้เบนดี้ไปยืนพิงกำแพงไปยืนพิงกำแพงเร็ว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 
เฮ้ยเนียนมากเลยอ่ะ
แกแกด้วยแกด้วยนี่ไงไปไปไปยืน
ดูสิ
ไปยืนพิงกำแพง
ไหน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 เอาเร็วเร็วเร็วมันมาแล้วเร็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 วรีบรีบเร็ว
จริงจริงจริงเร็วเร็ว
มามาเร็วเจ้าหมีมาเร็ว
พิงกำแพงพิงกำแพง
เงียบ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 
เราต้องอยู่เงียบเงียบเงียบ
เงียบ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 
เงียบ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 
เบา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 
มันจะมาแล้วมาแล้ว
ตรงนี้มันทางตันละน่าจะรอดนะอุ้ย
ปังเฮ้ย
เฮ้ยรอดอ่ะ
มันมองไม่เห็นพวกเรา
เมื่อกี้มันกระโดดมา
ใช่ใช่ใช่มันมองไม่เห็นพวกเราด้วย เราต้อง
เดี๋ยวเดี๋ยวหยุดเจ้าหมีหยุดอย่าจับ โอ้ยมันรู้แล้วเนี่ยไปแล้วไม่ไม่ เอออะไรเนี่ยแผนแตกหมดเลยเนี่ยโอ้โหเอาเบนดี้ไปไหนแล้วเนี่ยแน่
ไอ้ไอ้ชนอะไรเนี่ยฮะ
หยุดเลยเจ้าตัวดีเนี่ยตามทำไมเนี่ยฮะเจ้าหมี
เพราะแกแหละแกเป็นคนทาสีฉันใช่ไหมฮะเนี่ยเนี่ยเป็นเพราะแกทาสีใส่จมูกฉันฉันก็เลยต้องตาม
แน่ เบนดี้ทาฉันไม่ได้ทานะแล้วเป็นความคิดของแกไม่ใช่เหรอฮะเออ
ก็ความคิดของฉันน่ะมันได้ผลโอเคไหมว่ามันมันไม่สนใจพวกเราเลยเออไม่พอเจ้าเบนดี้อะไรเบนดี้ตัวเดียวเลยมันทามันมันทาสีใส่จมูกฉันเห็นไหมไอ้ไปไปไปไอ้ไอ้ไอ้ชิว
โอ้ยเลิกจามได้แล้วเนี่ยอะไรเนี่ยเราไปจามฝั่งโน้นสิมาจามฝั่งนี้ได้ยังไงอ่ะอ๋อเดี๋ยวติดโควิดอ่ะเฮ้ยมันมาแล้วเฮ้ยมันมามันมันมันเดี๋ยวเดี๋ยวยืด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 
เงียบกี้
เองก็แหละเงียบเงียบจะบ้าเหรอเหมือนมันจะได้ยินแล้วเนี่ยเออเออ
เงียบ
อืดอืด เฮ้ยมันไม่เห็นพวกเรา เยอะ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 ดิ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 เลยอ่ะอุดอุดจมูก อ๋อ ไปไปดีดีกว่า <laughs> ดูทำไม เจ้าหมีมาเร็วเงา มาเร็ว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 ตรงนี้เร็ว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 มาทางนี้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 
ด้วย
เออเดี๋ยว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 เจ้าหมี
Oh
ดูนั่นสิ อ๋อเบนดี้ขึ้นไปแล้วอ่ะ
อะไร อะไรอะไร
เดี๋ยว
เป็นดีขึ้นไปแล้วเหรอ
ไม่เบนดี้ได้ที่หนึ่งหรอเนี่ยเป็นไปได้ยังไงเนี่ยครั้งแรกเลยนะเนี่ยที่เบนดี้ชนะเกมนี้เนี่ยเออ
ไง
เออ
ไง
งั้นก็เหลือเราสองคนนะสิเออ
เป็นดีได้ที่หนึ่ง ไอ้เหลือเราสองคนนี่
ฮะ
ฉันกับแกใครคนใดคนหนึ่งก็ต้องได้ที่หนึ่งหรือที่สองที่สามสิ
ฉันว่าฉันจะเอาที่สองอ่ะแกที่โหลไปแล้วกันนะเจ้าหมี
ไม่ได้นะฉันต้องเป็นที่สองสิเพราะเจ้าเบนดี้มันเป็นที่หนึ่งนี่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 
ฮะ ฮะ
ฉันฉันฉันต้องเป็นที่สองแกตั้งหากที่ที่โหล
งั้นแกก็อยู่ตรงนี้ไปละกันฉันไปก่อนแล้วเออ
อ่านี่เดี๋ยวนะนี่ไงตีขาเลยนี่ไง
เอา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 เดี๋ยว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 จะตีทำไมเนี่ยนี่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 ตีขาใช่ไหม
ตีขาเลยนี่ไงนี่ไงนี่ไงตีขาตีขาเลยนี่ไง
แกตีขาเหรอ เอาระเบิดไปกินนี่
อย่าตัดกำลังคู่ต่อสู้
นี่นี่เอาระเบิดไปกิน
ไว้ไว้ไว้ระเบิด
นี่นี่ นี่ระเบิดไปกิน
ระเบิด
ระเบิดระเบิด
ระเบิด ขี้โกงไม่ระเบิดไอ้ขี้โกงไม่ระเบิดนี่ไงตีขาเลยนี่นี่เลื่อยขานี่นี่ฉันฉันจะเลื่อยขาแกนี่นี่นี่ขานี่ขานี่ขานี่ไงมา
ระเบิด ระเบิด แกล่ะตัดขาฉันล่ะไม่ ไม่ไม่ ไม่ไม่ไม่อย่า อย่าเดี๋ยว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  โอ้ไม่ไม่อย่างนี้ต้องเปลี่ยนปืนแล้วเปลี่ยนปืนเปลี่ยนปืนเปลี่ยนปืนเปลี่ยน
มา นี่ไงนี่ไง นี่ไงมาสิมาสินี่ไงนี่ไงมาสิมาสินี่ไงมาฉันจะตีขาฉันจะเลื่อยขาแกนี่ไงอ่านี่ไง
นี่ นี่ปูม ปูม ตูม ตูม เดี๋ยวเลยขาด้วยดาบสตาร์วอลเลยเนี่ยนะเจ้าหมีนี่ปูม
นี่ไงใช่ฉันจะเลื่อยขาด้วยการตาวอแก
แกนี่มันสงครามอะไรเนี่ย
นี่ไง
ปืนอื่นปืนอื่นนี่นี่นี่
นี่ นี่ฉันดักหน้าแกแล้วนี่แน่นี่แน่มามานี่แน่มานี่แน่นี่แน่นี่แน่นี่เจอบอสหมีแน่บอกไว้ก่อนเลยบอสหมีฉันมีพลังฟอสบอกไว้ก่อนเลยนี่ไงฟี
ตูมเอาไป ตูมบาซูก้า <laughs> ทำไมไม่ตายเนี่ยบาซูก้าโอ้ เดี๋ยวเจอจะ เฮ้ย ไปไหนแล้ววะ
อะไร
เอามาทางนี้แล้วเหรอเอาทำไม
อยู่นี่ไง นี่ไง
ไม่
นี่ไงกระโดดไปกระโดดมาเลยแหละนี่แน่
นี่ไปไป ไม่ นี่
นี่แน่ นี่แน่นี่แน่
ฉันต้องเป็นที่หนึ่งโอ้โหทำไมขาฉันกระเพกจังเลยโอ้โหเจ้าหมีมันตีแรงมากเลยเนี่ยอ๋อฉันต้องขึ้นไปก่อนแล้วเจิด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 เออโอ้โอ้เดี๋ยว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 
นี่แน่ลงไปเลยนี่แน่
เออเออไม่ไม่ฉันสิฉัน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 
ฉันต้องขึ้นไป นี่ ปีนขึ้นปีนขึ้นปีนขึ้น
นี่นี่แหละลงมาลงมาเดี๋ยวนี้นี่แหละ
วาย วาย นี่แกมาตีฉันทำไมฮะ
แกตีฉันก่อนนะ
ฉันจะขึ้นไปเข้าใจไหม
เดี๋ยวนะ
อะไร
เราแย่งที่หนึ่งกันทำไมอ่ะมันมีที่หนึ่งไปแล้วอ่ะ
ก็เราแย่งที่สองกันไงเพราะฉะนั้นฉันขึ้นไปแล้ว
ก็ฉันนะสินี่แหละนี่แหละลงไปลงไปลงไปอ๋อ
ไอ้แกลงไปเลยลงไปนี่
นี่แกแหละลง
นี่แกนี่แน่นี่นี่ลงไปเลยนี่แน่
ฉันฉันขอเธอที่สองเจ้าหมีฉันขอที่สองได้ไหมอ่ะ
ของฉันจะไม่ยอมฉันต้องเป็นที่สอง
นี่นี่นี่ตีตูดนี่นี่ตีตูดนี่สีดวงแตกนี่
จะตีทำไม
นี่ฉันขอขึ้นไปก่อนโอ้ไม่โอ้ย
นี่แน่นี่ครับไปเลยไปเลยแกก็ให้ฉันที่สองไงแกก็เป็นที่โหลไปสิ
นี่ เอาไม่ได้นี่ลงบะลงบะไม่ให้เล่นเกมแล้วนะไม่ให้กินข้าวแล้วนะเจ้าหมี
นี่ไง ขึ้นไปนะนี่จ้ะโอ๊ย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  โอ๊ยนี่ไง
นี่ฉันขอร้องเธอเกมนี้ฉันขอชนะเออเอา
นี่นี่ฉันก็ไม่อยากเล่นอะไรกับแก ว้า
เอาเอาเอา เอาบ้าบ้าอ่ะอ่ะบ้าอ้วอ้ว นี่ไง เถียงกันดีนัก
โอเคเลย